สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับอ่ามดหยิบมาเป็นตัว Toyota Majesty นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะฮะวันนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับราคาดีมากๆนะครับผมจองให้ทันนะครับอ่ะตัวนี้แนะนำเลยนะครับมาพร้อมกับเป็นตัวอ่าเจ้าตัว Majesty คันนี้นะครับจะเป็นตัวรุ่นแกรนนะครับรุ่นท็อปสุดเลยนะครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรเชื้อเพลิงดีเซลนะครับมาพร้อมกับเป็นตัวรุ่นตัวแกรนนั่นเองนะครับรุ่นท็อปสุดตารางเลยนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับคันนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวมดจะพามาชมนะครับผมภายนอกภายในนะครับสำหรับภายนอกเขาจะเป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เบาะภายในสีดำนะครับตัวโคมไฟ double projector เช่นเคยนะครับผมโคมไฟโปรเจคเตอร์สองดวงแล้วก็ไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวระบบตัดแสงเพิ่มแสงนะครับออโต้แบบ bi-beam นะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าโครเมียมสี่ชิ้นแบบนี้นะครับโลโก้ Toyota โครเมียมตรงกลางนะครับเรดาร์ cruise control นะสำหรับเจ้าตัวแกลนนะครับเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตรวจจับขณะรถหยุดนิ่งเลยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ถึงสองจุดด้วยกันนะครับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี คู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัวล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด นะครับลาย diamond cut นะครับออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะตัวดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับตัวกระจกมองข้างนะครับผมด้านบนตัดโครเมียมด้านล่างนะครับสีดำเงา piano black นะครับมาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กล้องมองนะสามร้อยหกสิบองศามีมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ blind spot นะครับแจ้งเตือนเวลารถเข้าใกล้นะครับเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้ตัวรถสีขาวมุกนะครับภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับขับใช้งานไปค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์ขับใช้งานเดี๋ยวมดพาไปชมนะครับสำหรับตัวเบาะคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็สามารถลวดนวดแลมบ้าไฟฟ้าได้ด้วยนะครับสามารถปรับเอนนอนได้นะครับปรับช่วงพักขาได้เลยนะครับแล้วก็สามารถนวดไฟฟ้าได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวไฟนะครับทั่วภายในห้องโดยสารเลยนะครับปรับได้ถึงสามระดับนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้มีเป็นตัวจอกลางนะครับสำหรับเจ้าของเก่าใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ภายในนะครับผมจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีขาวนะฮะเบาะฝั่งคนขับนะครับปรับได้ถึงหกทิศทางหกระดับกันเลยนะครับแล้วก็ ตัดคาดลายไม้นะครับผมเพิ่มความหรูหรามาให้แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวกระจกปรับออโต้นะครับซ้ายขวานะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับระบบเซ็นทรัลล็อกไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าเช่นกันนะครับตัวเซ็นเซอร์ต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเจ้าของเก่าเสริมเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะเป็นตัวปุ่มภายในห้องโดยสารเลยนะครับระบบ auto bi-beam นะครับไฟปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับแล้วก็ จะเป็นตัวอ่า เปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ด้านบนคาดลายไม้มาให้นะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นตัวโลโก้ Toyota ชัดเจนแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับเป็นตัวถุงลมนิรภัย แอร์แบ็กใต้พวงมาลัยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ แล้วก็ตัวเรดาร์ cruise control นะครับ ตัวเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว keep lane นะครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนนะครับ ปรับโหมดเปลี่ยนโหมด แล้วก็ฝั่งนี้ส่วนของอ่า มัลติมีเดียนะฮะเพิ่ม volume ลด volume แล้วก็สามารถรับสายวางสายได้ในตัวพวงมาลัยเลยนะฮะสำหรับตัวแหลมนะฮะตัวแกรนนะครับจะมีลำโพงให้ถึง สิบสอง ดอกด้วยกันนะครับ มีเป็นตัวแหลม สอง ฝั่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไปนะฮะ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะย้ำว่า สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ หน้าจอนะฮะทัชสกรีนออกศูนย์ออกโรงงานครับ แล้วก็ตัวแกนจะได้เป็นตัว Navigator ออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะครับ มาพร้อมกับเป็นตัวระบบกรองแอร์ nanoe และเป็นตัวระบบแอร์ดิจิตอลรอบคันเลยนะครับ เป็นตัวแอร์ราวนะครับ แล้วก็เป็นตัวอ่าระบบเกียร์ออโต้นะครับผม ฟังก์ชันครบๆแน่นๆครับ แล้วก็ตัวซีลพลาสติกมาอ่าตัวม่านบังแดดนะครับ ยังไม่ได้แกะออกใช้งานเลยนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวที่ปรับแยกส่วนอิสระสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมสำหรับ control นะฮะแรงลมแอร์ได้เลยนะครับ ประตูเปิดปิดสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาแบบนี้นะฮะใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะครับ ไฟด้านหลังนะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี เป็นไฟท้าย Light Guiding แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะตัวเจ้าของเก่านะครับ เสริมเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว แบบนี้เลยนะครับ ใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะครับ กล้องหลัง Built-in นะครับ ออกศูนย์ออกโรงงานนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบอยู่พร้อมชัดเจนแบบนี้นะครับผมท่านใดมองหาหรือว่าสนใจอยู่นะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota Majesty นะครับ เป็น เอ็ม พี วี นะฮะ สิบเอ็ด ที่นั่งรถยนต์ครอบครัวขนาดใหญ่หรือว่าสายผู้บริหารนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เป็น เอ็ม พี วี นะครับ ระดับหรูระดับพรีเมียมนะครับผม นี่นะครับสำหรับการขับใช้งานนะครับผมแล้วก็สภาพการใช้งานนะครับ ถือว่าใช้งานไปค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับ แล้วก็เจ้าของเก่าใช้ไปค่อนข้างที่จะทนุถนอมมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับผมราคาคันนี้นะฮะตั้งขายอยู่ที่เพียงแค่นะครับเป็นตัวรุ่นท็อปสุดตารางนะครับ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะย้ำว่าหนึ่งล้านนะครับเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับอ่า Majesty ตัวท็อปตัวแกนนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมบอกได้เลยว่าจอดไม่นานแน่นอนรีบนัดวันเข้ามาดูนัดวันเข้ามาจองรถกับมดกันมาก่อนนะครับหรือว่ามาชมรถตัวจริงมาทดลองขับได้เลยนะครับติดต่อโทรเบอร์โดยตรงมาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดครับสี่ เก้า ศูนย์นะครับสอง เจ็ด สาม เก้านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสี่ เก้า ศูนย์นะครับสอง เจ็ด สาม เก้านะครับสำหรับวันนี้นะครับโมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ